อย่างเช่นผมเคยจัดปัตตานีบาซ่าอย่างเงี้ยเราจะตรวจสอบหมดเลยว่าพื้นที่นี้ชอบแนวไหนแบบไหนนะครับกิจกรรมที่ทำให้ครอบครัวขึ้นมาเที่ยวเนี่ยเขาชอบอะไรจะเป็นสวนสนุกหรือว่าอะไรต่างๆเราก็ต้องศึกษาก่อนที่จะลงพื้นที่นั้นเราจะเอาอย่างเช่นงานแบบกรุงเทพไปจัดแบบทางใต้เราก็ต้องศึกษาว่าวัฒนธรรมของทางนั้นเขารับเราได้ไหมอะไรได้ไหมครับเราจะไปทำฝืนสถานที่ก็ไม่ได้ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับผมอภิชาติ ขุนศรีนะครับหรือว่าเรียกกันว่าบังมูบีน มูบาร็อกนะครับ ก่อนหน้าก็เคยเข้าไปที่มาเลนะครับไปรับเสื้อผ้าผ้าคลุมฮิญาบต่างๆมาขายกับแฟนที่ทุกที่เลยครับตั้งแต่เหนือจดใต้เราก็ไปมาหมดแล้วนะครับ เราออกงานกับเพื่อนๆเนี่ยออกกันแทบทุกอาทิตย์เลยแล้วพอสักระยะหนึ่งงานมัสยิดต่างๆเนี่ยมันหมดเราว่างงานครับตอนนี้ว่าการออกค้าขายเช่นเสื้อผ้าเนี่ยครับมันเป็นร้านใหญ่ถ้าจะออกตลาดนัดเนี่ยมันจะลำบากก็ส่วนใหญ่คนที่ขายงานตามงานต่างๆเนี่ยออกบูธออกอะไรเนี่ยจะไม่ค่อยออกงานตลาดนัดเราเลยเห็นจุดช่องว่างตรงนั้นแหละครับเลยคิดขึ้นมาว่าเอ้เราจะทำยังไงให้เพื่อนๆเราเนี่ยได้มีงานกันตลอดได้มีอาชีพได้เดินทางกันไปแบบเนี้ยเราก็เลยคิดตรงนี้ขึ้นมาจากจุดเริ่มต้นนะครับก็เริ่มจากคลอง16คือผมอยู่ทางใต้นานเนี่ยผมเห็นมีงานเมาลิดมีงาน แต่ละที่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นช่วงของต้อนรับอีดต่างๆนะครับเขามีแหล่งซื้อเสื้อผ้ากันเขามีงานที่ต้อนรับกันใหญ่โตเลยอันนี้ผมเห็นจากประสบการณ์จากทางใต้มาก่อนพอกลับมาบ้านเราที่คลอง16เนี่ยการที่เราจะซื้อโต๊ะซื้อชุดแฟชั่นต่างๆเนี่ยเราต้องมาหนองจอกมามินร้านเนี่ยไม่เป็นกลุ่มอ่ะคือจะมีร้านนั้นร้านนี้เราต้องเดินทางซื้อแต่ละร้านเราจะทำไงให้มันรวมตัวกันแล้วก็เป็นจุดที่สามารถเลือกซื้อได้ง่ายก็เลยเริ่มทำจากตลาดคลอง16เป็นที่แรกครับ ครั้งแรกๆเนี่ยนะครับผมก็สังเกตก่อนเลยว่าสิ่งประกอบสำคัญเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสถานที่เต็นท์ไฟฟ้าอันนี้มีความสำคัญแล้วก็สิ่งที่แน่ๆเลยคือชุมชนนั้นตอบรับเราหรือเปล่าเป็นชุมชนมุสลิมหรือเปล่าเราจะไปจัดแต่ละที่เราก็ต้องวิเคราะห์ให้ดีแล้วว่าชุมชนเนี่ยอย่างผมเริ่มทำจากตลาดคลอง16เนี่ยมันมีทุกคลองที่เป็นมุสลิมเราแล้วสามารถที่จะมาซื้อกันตรงนี้ได้ หัวใจหลักสำคัญของ Organize เนี่ยขึ้นอยู่กับคือเราต้องมีความรับผิดชอบสูงนะครับเช่นว่าถ้าเรานำทีมมาแล้วเนี่ยมีลูกล็อกที่เราดูแลรับผิดชอบเราก็ต้องดูแลรับผิดชอบไม่ทิ้งเขาเช่นปัญหามันอาจจะเกิดขึ้นระหว่างทางได้เช่นว่าไฟดับฝนตกครับเราต้องดูแลแล้วก็ทีมงานเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับไฟฟ้าเราก็ต้องทำให้เขาไฟกลับมาใช้ได้อย่างรวดเร็วหรือว่าฝนตกมาเนี่ยน้ำมีการท่วมทีมงานก็จะมีการเคลียร์ให้อย่างรวดเร็วครับก็ต้องดูแลให้ทั่วถึงนะครับตรงนี้สำคัญเลยถ้าเราทำตรงนี้ไม่ได้ทิ้งลูกล็อกอย่างเงี้ยก็คือเขาก็จะไม่ยอมรับเรา อย่างงานที่สร้างชื่อเสียงให้กับทางทีมมูบาร็อกออแกไนซ์นะครับก็คงจะเป็นที่วูดูคาเฟ่แห่งนี้นะครับจะเป็นที่รู้จักกันมากแล้วก็เราทำงานเนี่ยเราต้องการ ให้ครอบครัวมีความสุขที่มาเที่ยวมีความสุขเราจัดงานให้ดูสวยงามแล้วก็ เรามีการบริการด้านของการจอดรถหรือนั่งรับประทานอาหารจุดนี้สำคัญครับเราทำงานหลายที่นะครับถ้าเราทำเสียจากตรงไหนสักจุดหนึ่งต่อไปเราก็จะหางานจัดได้ยาก ไม่สามารถที่จะทำได้ตามใจทุกคนได้บางคนใน100บูธมันก็ย่อมมีร้านที่ขายไม่ดีไม่ต่ำกว่า20หรือมากกว่านั้นอันนี้ก็เขาก็อาจจะพูดในเชิงที่ไม่ดีต่อๆกันไปอะไรแต่เราต้องตรงนี้ต้องเข้มแข็งไว้แล้วก็ไม่ตอบโต้นะผมก็รับฟังไว้ดีกว่าครับผมเป็นคนใจเย็นด้วยไม่มีอะไรพยายามแก้ไขอย่างเดียวจะไม่โต้ตอบหรืออะไรบางครั้งการที่เรากลับดีหรือกลับเอาใจเขาอีกเขาก็กลับมาลงงานกับเราใหม่ได้แต่ถ้าเราไปไม่ตอบโต้เขาหรืออะไรเขาก็อาจจะไปเลยเพราะตรงนี้เราต้องรักษาไว้เพราะว่าบางครั้งเราจัดงานใหญ่เราต้องใช้ล็อกจำนวนมาก ถ้าพ้นจากโควิดแล้วนะครับมีผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยได้ทาบทามมาไว้เหมือนกันนะครับว่า14จังหวัดภาคใต้เนี่ยเราจะเป็นผู้จัดในสถานที่ใหญ่ๆทุกที่เลยให้เป็นที่รู้จักว่างานฮาลาลมีทั่ว แล้วก็อิสลามเราก็เป็นแนวหนึ่งหรือว่าประเภทงานวัดก็แนวหนึ่งไปแบบนั้นเลยนะครับว่างานฮาลาลคนพุทธก็ต้องรู้จัก ก่อนอื่นนะครับถ้าเกิดว่าดูเราเป็นแนวทางหรืออะไรนะครับความอดทนนี้ต้องมีสูงแน่นอนครับการจุดเริ่มต้นเป็นจุดสำคัญถ้าเกิดว่าทำจุดเริ่มต้นไม่ผ่านเราก็อาจจะล้มได้เลยทันทีหลายๆคนครับที่คิดจะมาเป็นตรงนี้นะครับแต่อย่างที่บอกไปเมื่อครู่นี้ครับผลกระทบที่แม่ค้าหรือร้านค้าต่างๆที่เขาขายไม่ดีเขาจะมีการต่อว่าเรามาหรืออะไรเนี่ยถ้าเรารับไม่ได้เราก็ไปต่อไม่ได้นะครับอดทนตรงนี้ต้องมีสูงครับ ครับก็ ติดต่อมาได้เลยครับ 0896020193 ครับบังมูบินนะครับทีมงานมูบาร็อกออแกไนซ์นะครับไม่ว่าจะให้เราช่วยเหลือทางด้านของการจัดตลาดนัดจัดงานถนนคนเดินหรือจัดงานอีเวนต์แบบสวยๆให้มีนักท่องเที่ยวมาคาเฟ่หรืออะไรต่างๆก็ติดต่อมาได้ครับ มาเป็นครอบครัวมูบาร็อกเราเอาใจใส่ไม่ว่าบางคนเนี่ยอาจจะมีเหตุถึงแบบไม่มีงบในการจ่ายอะไรเราก็เคยช่วยเหลือนะครับแล้วก็ช่วยเหลือกันตรงนี้นะครับมาเป็นครอบครัวเราแล้วออกงานกับเราทุกครั้งแล้วนะครับบางงานเขาอาจจะไม่ดีจริงๆเลยเราก็ยกยอดให้หรืออะไรเงี้ยผมแบบทำงานกันเหมือนพี่น้องนะครับทำงานกันด้วยใจจริงๆอยากให้คนที่มาขายมีความสุขอยากให้คนมาเดินงานมีความสุขนั่นคือสิ่งที่เราทำอยู่ณวันนี้นะครับ